อันนี้คุณท็อปเป็นคนจัดงานที่นี่
เป็นคนจัดงานนะคะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องสสเติ้ลด้วยนะดูหน้าดิ
หน้าเหมือน
เมื่อเมื่อเช้าเพิ่งพูดเรื่องพลังงานไปเลยให้
อ่า
อ๋อ
ให้ส
โดยแพลตฟอร์มจากอังกฤษที่เป็น Underground Electronic Music ชื่อ Boiler Room
อ๋อ
เขาบอกว่าจะเป็นวง showcase ก็เอาวงหน้าใหม่ อันนี้วงไต้หวันเล่นอยู่
ก็คือจะแยกแบบหลายเว
แล้วก็มี
ท
main main stage ที่แบบที่แบบ
ี
establish แล้วดังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็เป็นเน้น
ใช่ครับก็พยายามคือจุดประสงค์ของมหรสพเราพยายามจะให้คนเนี่ยออกจาก comfort zone ในการฟังเพลง
อ่า
คืออาจจะมี headliner ที่รู้จักบ้าง แต่ที่เหลืออาจจะแบบไม่คุ้นแต่ว่ามาเปิดประสบการณ์มารับฟังอะไรใหม่ๆ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นการ push boundary
นอกจากไต้นอกจากนอกจากไต้หวันแล้วมีวงจากไหนบ้าง
จากไต้หวันก็มีจากเกาหลี มีจากอเมริกา มีจากแคนาดาครับมี
แต่คือ showcase ล้วนๆ
ก็มีผสมบ้างครับบางถ้าวงปิดก็อาจจะมีโปรไฟล์ขึ้นมาหน่อย
อ่า
แต่ว่าถ้าเทียบกับเวทีหลักเวทีหลักก็จะเนียนกว่า
ไปเดี๋ยว ตอนนี้คือเรากำลังจะเดินไปดูวงกะปิถูกไหมคะ
กะปินี่
อ่ะไป
กะปิเป็น
ไปดูไหม
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น เนี่ย อาทิตย์ที่แล้วที่ไปดูหมอลำอ่ะที่ไปดูหมอลำมาเนี่ยเนี่ยหมอลำไหมล่ะ
รอ
หมอลำมันจะมี
เฮ้ยเดี๋ยวหนูถอดเสื้อละม้วนแทนเสือได้ปะ
มันจะมีอีสานอีสาน dancehall
นี่อ่ะฮะ
แล้วเรเก้กับกับหมอลำมารวมกันเนี่ยเขาก็ชอบทำ
ผสมกัน อ่า
มวนว่าใช่อันนี้ พี่แก๊ปนี่ไม่ไม่ไม่แก่เลย
มีโบนใช่ไหม
ไม่ยังไงแก่แก่อย่างนั้น สงสัยจะเป็นเป็น เอ่อ
มีความสุขไงในทุกวัน
อาจจะเป็นฮิปปี้เลตุยไอ้ไอ้ผักขมผักขม เป็นสสนะคุณแม่น้องผักขม